ฮัลโหลทุกคน เจสสิก้าตามบอลมาแล้วค่ะ วันนี้มี สาม คู่เน้นๆ ที่ห้ามพลาดเด็ดขาด ไปเลยค่ะ คู่แรก สวิตเซอร์แลนด์พบสวีเดน ต้องบอกเลยว่าสวีเดนตอนนี้ฟอร์มลดลงแรงมาก อยู่บ๊วยกลุ่มมีแค่แต้มเดียว เจอเจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์ที่นำเป็นจ่าฝูง บอกเลยงานนี้มีไหลนะคะ เจสสิก้าเชียร์ต่อสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ คู่ที่ สอง เดนมาร์กดวลเบลารุส โห ทีมเยือนแพ้รวดสี่นัดติด ฟอร์มคือแผ่วสุด ในขณะที่เดนมาร์กจะแรงไปไหน ชนะ สาม นัดรวด ยิงทีอย่างน้อย สาม ลูกทุกเกม คู่นี้คือไม่คิดเยอะเลยค่ะ จัดต่อเดนมาร์กไปแบบมั่นๆ และคู่สุดท้าย กรีซปะทะสกอตแลนด์ สกอตแลนด์ตอนนี้กำลังโคตรมั่นใจ ชนะ สาม เกมติด ฟอร์มร้อนแรงเวอร์ ส่วนกรีซนี่คือแพ้ สาม นัดรวดติดๆ ฟอร์ม drop หนักมากค่ะ เกมนี้เจสสิก้าขออยู่ฝั่งทีมฟอร์มดี เลือกต่อสกอตแลนด์ไปเลย และนี่ก็คือ สาม คู่เน้นๆ ประจำวันนี้นะคะ ใครชอบคู่ไหนลองตามดูได้ แต่เดิมพันอย่างมีสตินะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย